สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอยากให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมก็ชื่อน้ำมนต์นะฮะน้ำมนต์กิตนัยอาสามกิจครับ
ค่ะ สงกรานต์ปีหกสี่เนาะอยากให้พูดสวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกคนหน่อย
อืมก็เนื่องในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไม่ใช่แค่วันสงกรานต์นะฮะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีไปเลยฮะแล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์มีโควิดอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนเล่นสงกรานต์แบบอย่างมีสติบางคนไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องไปสาดเขาแบบถ้าอยากเล่นก็เล่นแค่ในแบบละแวกบ้านพอครับ safe safe ส่วนใครที่ต้องเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่อะไรก็ขับรถค่อยๆขับรถนะครับเพราะบางทีอาจจะรถติดมากเพราะคนเยอะอะไรเงี้ยก็ยังไงก็อยากให้เป็นวันที่มีความสุขอยากให้เป็นปีใหม่ที่ดีก็ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
ด้วยเป็นเทศกาลไทยๆอะเนาะอยากให้ลองตั้งชื่อตัวเองเป็นชื่อไทยๆหน่อย
ผมก็ไทยแล้วนะน้ำมนต์นี่ก็ไทยแล้วนะ
ตั้งใหม่
เอ่อ
สตีเฟน
โอ้ไทยมาก
ไทยมาก
น้ำมนต์นี่ก็ไทยแล้วแต่ผมคิดว่าอ่ะ เอ่อ ไทยไทยเหรอ น้ำมนตราอย่างเงี้ยเหรอครับไทยไหม
นี่
เพิ่มเป็นสามพยางค์
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ เพิ่มเพิ่มพยางค์เข้าไปก็เท่ดีเป็นมนตราน้ำมนตรา ได้ผมว่านี้ได้
ด้วยปีนี้เนาะมันเป็น new normal เราเล่นสงกรานต์ทิพย์ถ้าสมมติ
อ่ะ สงกรานต์ทิพย์
ตอนเนี้ยเออเป็นวันสงกรานต์แล้วเราไม่ได้ออกไปเล่นเราคิดว่าเราจะอยู่ที่ไหนและทำอะไรอยู่
ถ้าถามผมนะ
อ่า
ส่วนตัวผมไม่ได้สงกรานต์อยู่แล้วอืมก็ปกติวันสงกรานต์เนี่ยก็จะ ดูเอ่อดูหนังอยู่ที่บ้านกินข้าวกับที่บ้านดู Netflix เล่นเกมฟังเพลงกับที่บ้านเพราะว่าส่วนใหญ่ เหมือนเหมือนเหมือนเราก็เริ่มโตมาเรื่อยๆครับตอนเด็กก็เล่นแต่พอโตมาก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยก็อยาก เหมือนแบบเราก็อยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านเปิดแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยก็แค่นี้ก็ happy แล้ว
สุดท้ายแล้วอยากให้ร้องเพลงที่มันบ่งบอกถึงวันสงกรานต์หน่อยสักหนึ่งท่อนมา
เพลง
เออ มันต้องมีแหละ
เพลงสงกรานต์
พูดสงกรานต์แล้วเพลงนี้ที่นึกขึ้นมา
ผมนึกขึ้นได้แต่ผมไม่รู้เนื้อจะเป็นเสียง
ทำนองทำนอง
เป็นเออมันเป็นเสียงเอ้ย เออวันนี้เป็นวันสงกรานต์แล้วก็ต่อนะ
หนุ่มสาวชาว
เออเออประมาณนี้ผมนึกได้เพลงเนี้ยแต่รู้สึกว่าที่จำเพลงนี้ได้เพราะว่า คีย์สูง เป็นแบบวันนี้เป็นวันสงกรานต์อ่าเนี่ย เพลงนี้เลยนึกถึง